แหล่งเรียนรู้พัฒนาคุณค่าชีวิต เสริมความคิดสร้างปัญญามหาศาล
เขาสรรพยาบรรพต หวานเลิศรสน้ำตาล แชมพูว่านหางจระเข้ จักสานเปลผักตบชวา ล้ำคุณค่าหอพระไตร เขื่อนใหญ่เจ้าพระยา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสรรพยา มีพื้นที่รับผิดชอบ เจ็ด ตำบล ห้าสิบห้า หมู่บ้าน ประชากรทั้งสิ้น สี่หมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด คน มีจำนวนครัวเรือนทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ครัวเรือน ผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีดังนี้ หนึ่ง งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีนักศึกษาทั้งหมดดังนี้ ระดับประถมศึกษา จำนวน หนึ่งร้อยสิบสอง คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน สองร้อยสี่สิบสาม คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน ห้าร้อยแปดสิบสอง คน รวมทั้งสิ้น จำนวน เก้าร้อยสามสิบเจ็ด คน มีผู้จบหลักสูตรทั้งสิ้น ระดับประถมศึกษาจำนวน ยี่สิบเก้า คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน ห้าสิบ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คน รวมทั้งสิ้นผู้จบหลักสูตร สองร้อยหก คน กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสรรพยา ได้ดำเนินการตามกรอบการจัดกิจกรรม สิบสี่ กิจกรรมของสำนักงานกศน.โดยจัดในรูปแบบค่ายกิจกรรม แบบชั้นเรียนอบรม แบบศึกษาดูงาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสรรพยา ได้จัดกิจกรรม โครงการในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน แปด โครงการ มีนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรม จำนวน ห้าร้อยห้าสิบสอง คน เช่น โครงการกีฬาต้านยาเสพติด กศน.อำเภอสรรพยาเกม โครงการพัฒนาผู้เรียนเรื่องประวัติศาสตร์ชาติไทย และการศึกษาเรียนรู้สถานที่ประวัติศาสตร์ชาติไทย เพื่อสำนึกบุญคุณพระมหากษัตริย์ไทย โครงการค่ายลูกเสือกศน.อำเภอสรรพยา สร้างจิตสำนึกอนุรักษ์ธรรมชาติและสัตว์ป่าเพื่อสร้างสังคมสีเขียว สอง งานการศึกษาต่อเนื่อง มีการดำเนินงานดังนี้ งานการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสรรพยา ได้จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมความสามารถของประชาชนให้สามารถจัดการกับตนเอง และสิ่งแวดล้อม เพื่อให้มีความสุขและความปลอดภัยในสังคม จำนวน แปด โครงการ มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสาม คน งานการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสรรพยา ได้จัดกิจกรรมโครงการ เพื่อพัฒนาสังคมและชุมชนให้มีความเข้มแข็ง สามารถพึ่งพาตนเองได้ ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง และประชาชนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขตามวิถีการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ตลอดจนอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี มีการพัฒนาที่ยั่งยืน จำนวน สี่ โครงการ มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน แปดสิบเจ็ด คน งานการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นการจัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับประชาชนกลุ่มเป้าหมาย ให้มีความรู้ความเข้าใจตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ มีความตระหนักถึงการใช้จ่ายอย่างพอประมาณ มีเหตุมีผลในการใช้จ่าย มีภูมิคุ้มกันอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข จำนวน สาม โครงการ มีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน สี่สิบเจ็ด คน งานศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน มีกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง กิจกรรม หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง อาชีพ เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมอาชีพเด่นของอำเภอ เน้นให้ประชาชนผู้เข้าร่วมโครงการ นำความรู้ไปประกอบอาชีพได้ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน ยี่สิบสาม คน จัดกิจกรรมได้ สาม วิชา เช่น การทำสเปรย์ว่านร้อยแปด และน้ำมันเหลือง การขยายพันธุ์มะม่วงแก้วขมิ้นเพื่อธุรกิจ และการทำพวงมโหตร สอง กิจกรรมการศึกษาแบบชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป เป็นการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ประชาชนมีอาชีพ มีรายได้ ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ทำให้ประชาชนมีทักษะในการประกอบอาชีพ เพิ่มศักยภาพของตนเอง เลือกอาชีพตามความถนัด และความต้องการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสรรพยา จัดกิจกรรมทั้งหมดจำนวน สิบสาม หลักสูตร มีผู้เข้าร่วมจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คน เช่น หลักสูตรวิชาการทำกระเป๋าจากเส้นพลาสติก การทำกระเป๋าจากผักตบชวา การทำตะกร้าจากเชือกมัดฟาง การจักสานตะกร้าจากหวายเทียม เป็นต้น สาม การศึกษาแบบพัฒนาอาชีพระยะสั้น กลุ่มสนใจ เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ประชาชนมีทักษะการปฏิบัติจริง สามารถประกอบอาชีพ สร้างรายได้ ลดค่าใช้จ่าย ยึดหลักความพอเพียง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสรรพยา จัดกิจกรรมจำนวน เจ็ดสิบเก้า หลักสูตร มีผู้เรียนจำนวน หกร้อยเจ็ดสิบห้า คน เช่น หลักสูตรการทำตุ๊กตาจากถุงเท้า หลักสูตรการทำยาหม่องน้ำและน้ำมันเหลือง หลักสูตรการทำอาหารขนม และหลักสูตรการทำน้ำตาลอ้อย งาน โครงการจัดและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงพัฒนาการทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ เป็นการจัดกิจกรรมให้กับผู้สูงอายุที่ติดสังคม ได้ออกมาทำกิจกรรมร่วมกันอย่างสม่ำเสมอ เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้สูงอายุอยู่ในภาวะซึมเศร้า และสามารถเป็นพลังขับเคลื่อนสังคม ลดภาระค่าใช้จ่ายในการดูแลสุขภาพ ซึ่งมีการจัดกิจกรรมในสี่มิติ เช่น มิติสุขภาพ มิติเศรษฐกิจ มิติสังคม และมิติสิ่งแวดล้อม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสรรพยา ได้จัดกิจกรรมให้กับผู้สูงอายุจำนวน ยี่สิบสี่ โครงการ มีผู้สูงอายุเข้าร่วมโครงการ ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน โครงการภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสรรพยา ได้จัดทำโครงการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพค้าขาย เป็นกิจกรรมที่เน้นการสื่อสาร โต้ตอบ เป็นการฝึกทักษะในการปฏิบัติจริง จำนวน สอง โครงการ มีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน สามสิบ คน โครงการเศรษฐกิจดิจิทัลชุมชน เป็นโครงการสร้างเครือข่ายดิจิทัลชุมชน หลักสูตรดิจิทัลอีคอมเมิร์ซ เพื่อสร้างเครือข่ายดิจิทัลชุมชนระดับตำบล มีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน สามสิบ คน สาม งานการศึกษาตามอัธยาศัย มีการดำเนินกิจกรรมห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่ไปทุกตำบล เป็นกิจกรรมห้องสมุดเชิงรุก จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านด้านอาชีพต่างๆ เช่น การทำดอกไม้จากใบเตย การพับเหรียญโปรยทาน การทำสายคล้องแมส การทำพวงกุญแจจากลูกปัด การทำไอติมหลอดปั่น การทำขนมวาฟเฟิล ไส้กรอก การทำข้าวโพดอบเนย การนำหนังสือในรถโมบายเคลื่อนที่ไปสู่โรงเรียนต่างๆในอำเภอสรรพยา โดยมีการเคลื่อนที่ไปทุกตำบลจำนวน เจ็ด ตำบล มีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน หนึ่งพันสามร้อยห้า คน การบริการบ้านหนังสือชุมชน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสรรพยา มีการดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในบ้านหนังสือชุมชน เช่น การหมุนเวียนหนังสือ มีการบริการหนังสือพิมพ์ มีการฝึกอาชีพระยะสั้น มีการจัดกิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิต ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีบ้านหนังสือจำนวน สิบห้า แห่ง มีผู้รับบริการวันละ สิบห้า คนขึ้นไปต่อแห่ง ทั้งปีมีผู้รับบริการจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งพันสามร้อยสิบสอง คน โครงการพัฒนาบุคลากร ในปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสรรพยา จัดโครงการจำนวน สี่ โครงการ มีการพัฒนาบุคลากร เพื่อส่งเสริมให้บุคลากรนำความรู้มาใช้ในการปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล เช่น โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการในการจัดทำรายงานการประเมินตนเอง และสรุปผลการดำเนินงาน โครงการจัดทำแผนการปฏิบัติงาน และทบทวนการรายงานการประกันคุณภาพของสถานศึกษา การขับเคลื่อนภารกิจงานการศึกษาตามอัธยาศัย และเรียนรู้รูปแบบการจัดทำผลปฏิบัติงานที่ดี Best Practice มีบุคลากรเข้าร่วมโครงการจำนวน สิบแปด คน
ปัญญามหาศาล แหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาศึกษา